ก็เป็นการปิดล้อมอีกเหมือนกันเชียงรายฆ่า2ศพยังจับไม่ได้ผู้ต้องหาชื่ออะไรนะเมย์
ผู้ต้องหาชื่อซ้งปอค่ะ
เดี๋ยวมีเพจใช่ไหมที่เขาฆ่า2ศพอ่ะเพราะว่าซ้งปอคุณผู้ชมเชื่อไหมมันกลายว่าเรื่องตอนนี้หลังจากปิดเขาไล่ล่าชาวบ้านเขาไม่เป็นอหลับอนอนนะเมย์
ค่ะ
คือชาวบ้านเนี่ยเห็นบอกว่าถ้าจับไม่ได้เนี่ยเขากลัวอันตรายกันแล้ว
ใช่
ได้ไหมทีมงานเอาเพจซิที่ว่าตาย2ศพอ่ะที่ตายกันคนละวันอ่ะเอาขึ้นจอขึ้นมาหน่อยแล้วก็หน้าของซ้งปอเนี่ยนะฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยซ้งปอคือคนไหน
ค่ะ
คนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
นี่
คนกลาง
คุณผู้ชมฮะนี่คือระยะเวลาที่เขาฆ่าใครอะไรยังไงเม
ค่ะ คือวันที่ 6 มิถุนายนเนี่ยเอาค้อนไปทุบหัวเมียตัวเองก่อนค่ะก็คือนางโต้งแซ่ย่างอายุ 47 ปีนะคะหลังจากนั้นอีก 2 วัน 8 มิถุนายนไปฆ่าน้องชายของเมียก็คือนายชันชัยย่างวรกุลค่ะซึ่งเป็นน้องเมียวันที่ 8 มิถุนายน
ล่าสุดวันนี้ภารกิจวันที่3อาเมไล่เลียงซิมีอะไรบ้างเรื่องซ้งปอ
ค่ะวันนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้มีการปูพรมไล่ล่าทางด้านของนายซ้งปอเจ้าหน้าที่นัดรวมพลปฏิบัติการตามล่าซ้งปอเป็นวันที่ 3 ค่ะ
ทีมงานเปิดภาพเต็มๆหน่อยสิวันที่3เนี่ยบ้านร่มฟ้าผาหม่น เขาใช้ชาวบ้าน400กว่าคน
ค่ะ
เห็นบอกเอาเต็มจอเลยครับเต็มจอฮะแล้วย้อนกลับไปแม่ทำไมเปิดภาพมาหลอมแหลมเลยเนี่ยนะฮะ แม่ เห็นบอกว่าคืออย่างนี้เห็นบอกชาวบ้าน400คนย้ายออก
ใช่
ทำไมอะเมเกิดอะไรขึ้นผวาเหรอ
คือที่หมู่บ้านร่มฟ้าผาหม่นเนี่ยมี
อุ้ย
96 ครัวเรือนประชากร 402 คนแต่ว่าหมู่บ้านชาวบ้านเนี่ยเขาผวาเขากลัวเขาย้ายออกตอนนี้เหลืออยู่แค่
เฮ้ย
13 คน 6 ครัวเรือนทั้งนั้น
หมายความว่ากลัวไอ้หมอนี่
เพราะใช่กลัวว่าจะเป็นอันตรายกับชาวบ้านค่ะจะมาจัดการชาวบ้านด้วย
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงอะ คุณผู้ชมนี่กลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะและจะต้องพิสูจน์ฝีมือตำรวจแล้วแหละ
ค่ะ
400กว่าคนเนี่ยเห็นบอกว่าย้ายออกใช่ไหมเมย์
จะย้ายออกเหลือแค่ 13 คนแล้วส่วนใหญ่ที่เหลือ
เฮ้ย
13 คนเนี่ยเป็นผู้สูงอายุเดินไปไหนไม่ค่อยได้แต่ว่าด้วยความกลัวก็เลยต้องมารวมตัวกันอยู่ที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านไม่สามารถอยู่บ้านตัวเองได้นะคะต้องมารวมอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่บ้านกันหมดเลยค่ะซึ่งวันนี้
อ้าว ไหนเนี่ยมีภาพชาวบ้านรวมตัวไหม
ค่ะ
คือวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่า นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปอใช่ไหม
ค่ะ
คุณนรเศรษฐ์กัมมาอ่านว่าอะไรเนี่ย กัมมาลาชกมุตหรือเปล่าขออภัยนะถ้าอ่านนามสกุลผิดคุณนรเศรษฐ์เองเนี่ยวันนี้ให้ฝ่ายปกครองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าปิดการเรียนการสอนด้วยนะเมปิดการเรียนเป็นการสอนห่วงเด็กนักเรียนและครูเพราะว่าเด็กนักเรียน14คนกับครู2คนปิดกว่าจนกว่าจะจับซ้งปอได้นอกจากชาวบ้านอพยพคดีนี้โรงเรียนยังต้องปิดอีกมีเสียงของนายกนะฮะสั่งปิดโรงเรียนเพื่อความปลอดภัยเด็กฮะ
ค่ะ
เราก็มีมาตรการในเรื่องของศูนย์เด็กนะครับเพราะว่าเราเป็นห่วงนะครับดังนั้นเนี่ย ในช่วง2วันที่ผ่านมานะครับคือวันที่9แล้วก็ วันนี้นะครับเนาะผมก็สั่งปิด ศูนย์เด็กชั่วคราวนะครับของอบต.ปเรานะครับ ก็วันนี้ เบื้องต้นเนี่ยของศูนย์เด็กเรามีเด็กอยู่14คนนะครับครู2คนนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยที่มาเนี่ย มาดูนะครับมาดูศูนย์เด็กจะพิจารณานะครับว่าจะทำอย่างไรอาจจะปิดจนกว่าเหตุการณ์จะปกตินะครับหรือว่าจะจับคนร้ายได้ประมาณนี้นะฮะในส่วนของชาวบ้านเนี่ย ที่อยู่อาศัยอยู่ร่มฟ้าผาหม่นเนี่ย มีประมาณ400กว่าคนนะครับเนาะก็ล่าสุดเนี่ยที่คุยกับพ่อหลวงเนี่ยเห็นบอกว่าเหลือประมาณ23คนนะฮะตอนนี้ ส่วนใหญ่ก็ กลัวแล้วก็อพยพลงไปอยู่กับญาติพี่น้องนะฮะญาติพี่น้อง
เอ๊ะไอ้คดีนี้ป่ะเมที่เมื่อวานเขาเอาตรวจจับความร้อน
ใช่
ใช่ป่ะที่เขาบินโดรนกันคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมแล้วกลายว่าทั้งหมู่บ้านตอนนี้หายกันหมดเลยเพราะกลัวมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดเดี๋ยวเปิดปฏิบัติการตอน 4:30 หรือที่ตอนเย็นผู้กำกับเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย พันตำรวจเอกสุภกรพรหมเจริญครับคุณผู้ชมฮะเปิดปฏิบัติการล่าซ้งปอโดยเอากำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยพร้อมโดรนตรวจค้นนะฮะใกล้กับบ้านซ้งปอที่ฆ่าเมียตัวเองนี่โดยวันนี้ โหมันไม่ใช่ง่ายนะเขาอะใช่ป่ะการล่าบนเขาเนี่ยฮะและยังไงวันนี้นำกำลังไป 4:30
คือวันนี้ค่ะเขาจะแบ่งลักษณะของ
อ๋อมีพื้นที่
พื้นที่ภูมิประเทศเป็นโซนๆค่ะเพื่อที่จะง่ายต่อการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการเดินแถวแล้วก็ค้นหาเพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยเป็นป่าทึบบนเนินสูงนะคะเจ้าหน้าที่แบ่งเป็น14โซนค่ะเดินแถวหน้ากระดานจากโซน1 2 3 4แล้วก็ไล่ลงไปจนถึงโซน9 10 11 12ค่ะซึ่งโซน1นะคะจะเยื้องกับโซน5เจ้าหน้าที่ก็จะพบพงหญ้าคล้ายมีบางสิ่งบางอย่างนอนทับแต่เราไม่รู้ว่าที่นอนทับเนี่ยเป็นคนหรือเป็นสัตว์นะคะแล้วก็ไม่พบร่องรอยการหลบหนีแต่อย่างใดก็เลยมีการถอนกำลังออกมาตอน 5 โมงเย็นค่ะ
โอ้ไม่ได้หาง่ายนะฮะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมดูฮะมันไม่ใช่แบบเหมือนบ้านจัดสรรอะไรพวกนี้ใช่ไหมมันเป็นป่าทั้งนั้นฮะ
ค่ะ
มีต่อไหม
มีค่ะมีจุดที่2นะคะตอน 5 โมงครึ่งค่ะก็ไปดูที่สวนหอมของชาวบ้านห่างจากจุด1ไปประมาณ500 เมตรนะคะเจ้าหน้าที่ไปเจอกระท่อมชาวบ้าน
โอ้เหรอ
จุดกระท่อมเห็นว่ามีเสื่อมีอุปกรณ์การนอนอันนี้ค่ะ
นี่แป๊บหนึ่ง นี่ตอนเย็นหมอกลงแล้วนะ
ใช่
นี่ฮะตอนเย็นหมอกลงแล้วแล้วยังไงต่อเมเจอกระท่อมแล้วไง
เขาบอกว่ามีเสื่อมีอุปกรณ์การนอนมีน้ำดื่มแต่ยังไม่เจอร่องรอยของผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นกระท่อมพักอาศัยของชาวสวนในหมู่บ้านก็เลยยังไม่พบอะไรผิดปกติถอนกำลังหลังจากนั้นค่ะไปจุดที่3จุดที่3ตอน 5:40 นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ไปเจอรอยเท้าปริศนาในบริเวณสวนของชาวบ้านทางทิศใต้ของหมู่บ้านห่างจากจุดที่คุณชันชัยน้องเมียเสียชีวิตวันที่8เนี่ยประมาณ
อ๋อเนี่ยขวดโอ้โห โอ้โห
1.6 กิโลเมตรจุดนี้จะเป็นป่าทึบสลับกับสวนชาวบ้านมีหน้าผาสูงชันค่ะเจ้าหน้าที่เดินเท้า15 นายตรวจสอบแล้วก็เอาโดรนจับคลื่นความร้อนอินฟราเรดค่ะเจ้าหน้าที่พบร่องรอยการก่อไฟและรอยเท้าซึ่งอยู่ใกล้กับบริเวณปากถ้ำเนี่ยนะคะยังอยู่ระหว่างการปฏิบัติการในจุดนี้อยู่ค่ะ
แสดงว่าวันนี้ลุยป่าหลักฐานใหม่ก็คือรอยเท้า
ใช่ รอยเท้าใช่ค่ะ
นี่ฮะ เอ๊ะมันยิงใช่ไหมเมย์มันทั้ง
ยิงค่ะ
ยิงใช่ไหม
มีเอาค้อนทุบหัวเมียแล้วก็เอาปืนไปยิงน้องเมียค่ะ
ตีหัว เพราะฉะนั้นอ๋อที่ตำรวจต้องถือปืนก็เพราะว่ากลัวเดี๋ยวมันจะโป้งกลับออกมาเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
นี่เพราะนั้นประเด็นใหม่วันนี้คือรอยเท้านะฮะ
ใช่แล้วก็
แล้วยังไงต่อ
อุปสรรคของเจ้าหน้าที่วันนี้คือสภาพอากาศฝนตกหนักทำให้การเดินลาดตระเวนเชิงเขาเสี่ยงต่อการลื่นแล้วก็มีทากดูดเลือดเป็นจำนวนมากค่ะ
นี่ฮะทากดูดทากใช่ไหมทาก
ทากดูดเลือดเห็นบอกว่าถ้าจำเป็นต้องจับตายอาจจะต้องทำค่ะ
แต่ตอนนี้ต้องจับทากออกจากตัวก่อนเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะนี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
โหแต่ตำรวจลงทุนมากเลยอะต้องยอมรับว่าเขาเสียสละมากพื้นที่อะไรนะ
ค่ะ ค่ะ พื้นที่หมู่บ้าน
ไม่ใช่โรงพักอะไรนะต้องให้เครดิตเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
เวียงแก่นค่ะ
นี่ดูความทุ่มเทของเวียงแก่นนะฮะตอนนี้ต้องสู้กับทากใช่ไหมแล้วขึ้นเขาพูดแล้วก็นึกถึง
อืม
นิตยาเนี่ยฮะนี่ของเชียงรายเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เต็มที่นะนี่
ค่ะ
มีอะไรเมสกิดพี่มีอะไรอีก
มีภาพโดรนอินฟราเรดค่ะเห็นวันนี้เจ้าหน้าที่ไปดูจุดบินโดรนแล้วก็จับความร้อนด้วยเหมือนกันนะคะเห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยการล่าตัวผู้ก่อเหตุค่ะฝนตกตลอดทั้งวัน
อู้เนี่ยมันจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนี่คือเจ้าหน้าที่
นี่คือเจ้าหน้าที่กลุ่มเจ้าหน้าที่ที่เดินค่ะแสดงว่าจุดอื่นเนี่ยยังไม่เห็น
อ๋อไม่เห็น
จุดเคลื่อนของความร้อนอยู่เลยนะคะ
เฮ้ยมันก็ดีเหมือนกันนะแล้วมันไปไหนอะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นเจ้าหน้าที่ไหมเอาลองเทียบกับเจ้าหน้าที่เดินป่าเม็ดเล็กๆนี่คือเจ้าหน้าที่
ใช่ ใช่ค่ะที่จะขยับเนี่ยค่ะ
อ่ะแล้วไอ้เม็ดของตัวมือปืนมันไปไหนวะเนี่ยนี่ฮะ แต่เขายืนอยู่ที่โล่งป่ะเลยเห็นเป็นเม็ดสีขาวๆ
แต่ว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าตลอดทั้งวันอุณหภูมิต่ำประมาณ 19-20 องศาเซลเซียสสันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุอาจจะไม่สามารถอยู่ในที่โล่งแจ้งหรือป่าได้ตอนที่มีฝนตกและอากาศเย็นอาจจะไปอยู่ในสถานที่กำบังเช่นบ้านร้างปากถ้ำอื่นๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องมีการเดินเท้าเข้าไปดูสำรวจแต่ละจุดด้วยค่ะ
อ๋อ ล่าสุดหลานซ้งปอ เราได้คุยด้วยนะฮะถามว่ายังไงบ้างตอนนี้เขาบอกว่าเชื่อว่าอาไม่ช่ำชองใช่ไหม
ค่ะ
เรื่องพื้นที่ป่าเอ๊ะมันมีมือถืออยู่อันหนึ่งป่ะเม
อืม
เห็นบอกว่าวันนี้หลังจากที่ อ๋อเขาแบ่งโซนใช่ไหมแบ่งโซน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เขาเอาสัญญาณมาตรวจจับคุณผู้ชมฮะปรากฏว่านี้เราได้มีโอกาสไปคุยกับคุณเรืองกิจคุณเรืองกิจเนี่ยเขาเล่าอะไรให้ฟังบ้างครับเม
เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยทางด้านของซ้งปอเนี่ยเขาก็มีพี่น้องประมาณ6คนนะคะเสียชีวิตไป1คนเขาเป็นคนสุดท้องเป็นคนนิสัยอารมณ์ร้อนไม่ฟังเหตุผลมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็บอกว่าเคยได้ยินข่าวว่าซ้งปอที่เป็นอาเนี่ยมีปัญหาในครอบครัวถึงขั้นลงไม้ลงมือมาตลอดค่ะ
เคยตีเมียด้วยนะ
ใช่ค่ะ
และเห็นบอกญาติไปตักเตือนปรากฏโดนขู่จะฆ่าเพราะฉะนั้นเลยเชื่อว่าครั้งนี้ซ้งปอก็เนี่ยแหละอารมณ์ร้อนก็น่าจะจัดการทั้งสองศพแต่เห็นบอกว่าอาไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดถูกไหมฮะแล้วก็ไม่เคยมีคดีมาก่อนปัจจุบันเนี่ยผันตัวเองมาทำไร่แล้วก็หาของป่าแต่ต้องบอกว่าขออภัยต้องแก้ไขไม่ใช่บอกไม่ชำนาญป่าคือชำนาญเลยแล้วค่อนข้างจะเก่งด้วยเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเอาเทคโนโลยีก็คือตรวจจับความร้อนมาช่วยอาจจะช่วยตามหาอาสงคนนี้ได้ง่ายขึ้นฟังเสียงทางด้านหลานหน่อยฮะ
อืม อืม อืม
หลัง ประมาณสัก10 ปีเนี่ย ความรุนแรงของครอบครัวแกเนี่ย มักจะเกิดบ่อย
เกิดบ่อย
ครับแต่ก่อน10 ปีเนี่ยคือก็ไม่เท่าไหร่ ก่อนที่จะ
อืม
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยมา10 ปีเนี่ยคือมันจะมีปัญหาบ่อย หลักๆก็คือปัญหาครอบครัวเขาแหละ อย่างเช่นเรื่องของหึงหวงอะไรเนี่ย ก็มีบ้าง
อืม
ในเรื่องของชีวิตประจำวันการทำมาหากิน
อืม
มันก็มีบ้าง ตามที่เห็นตามที่ทราบก็ไม่มีนะครับไม่มี แต่ก็เกิดจาก ความคิดความระแวงของแก
อ๋อ
และเรื่องบวกกับว่าเรื่องของยาเสพติด
อืม
ที่แกใช้พวกนี้
อืม
มันก็จะทำให้เกิดภาพหลอนหรือว่าเกิดการ
อืม
คิดมาก คิดระแวงอะไรนี้
อืม
คิดว่าน่าจะไปทางนี้ส่วนหนึ่ง ก็ส่วนหนึ่งก็แก คนคล่องแคล่วนะ แกตัวเล็กแกคล่องแคล่วและไวด้วย
อืม ไวด้วย
ครับผมแล้วก็บวกกับว่า เป็นภูมิประเทศที่แกอยู่แกคุ้นชิน
อ๋อ
อย่างนี้ ก็อาจจะ มีวิชาติดตัวเรื่องของป่า
อืม
เรื่องของผจญภัยพวกนี้
อืม
เรื่องของการเป็นพรานอย่างนี้
อืม
ก็มีอยู่ในตัว ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เออ
แต่ที่แกปิดโทรศัพท์เนี่ยผม ในความคิดของผมเนี่ย แกก็คิดว่ากลัวถ้าเราเปิดแบบ ตลอดได้ไหม
คุณผู้ชมครับ